สวนกระแสดราม่ากันเลยทีเดียวครับ กับปรากฏการณ์ลิขสิทธิ์ที่เกิดขึ้นกับพี่บอส คลิปวันนี้ผมจะพาไปดูเรื่องอาหารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับบอสสตูดิโอครับ ที่หลายๆคนเข้าใจผิดและคิดว่าเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover av Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สนูดฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการนั่งพูดคุยกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ มาอยู่กับที่พี่บอสอีกแล้วนะ พี่ใหญ่ในวงการ Anime Tower Defense ของเรานั่นเองนะครับ พี่บอสเนี่ยออกมาพูดนะ ว่าเฮ้ย ไม่ใช่กูนะ กูไม่ได้ทำนะ กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วอยู่ดีๆบางทีอาจจะมีเกี่ยวกับข่าวข่าวว่าเฮ้ยหรือว่าเป็นบอสสตูดิโอที่เป็นคนฟ้องหรือทำเรื่องราวเหล่านี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าสื่ออะไรหลาย ๆ อย่างหรือ content creator เขาก็ออกมาบอกนะว่าเออจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่พี่บอสนะ เพราะว่าพี่บอสเนี่ยถือเกมอยู่โคตรเยอะเลย แล้วพี่บอสเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบเรื่องนี้ที่รุนแรงที่สุดเลยครับ เพราะว่าเกมทุกเครือของพี่บอสเนี่ย ส่งผลกระทบหมดไม่ว่าเป็นจูจัตสึไคเซนหรือว่า Demon Slayer หรือฟรีเลนอะไรก็ตามแต่เนี่ยพี่บอสก็โดนผลกระทบ เรียกได้ว่าไม่ได้เตรียมพร้อมเลย เพราะว่าเกมในมือพี่บอสเนี่ยเยอะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็น Anime Last Stand Anime Ranger X Anime Final Strike Anime Fighter Rogue Demon หรืออะไรต่างๆนานาที่พี่บอสเขาไปเคลมมาทั้งหมดเนี่ยเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นตรงหน้าเลยพี่บอสบอกชิปหายกันหมดแล้ว ชิปหายกันหมดแล้วอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าพี่บอสเขาออกมาประกาศหมดเลยนะครับ นี่พี่บอสเขาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยว่าต้องลุกมาจากอาการป่วยแล้วต้องมานั่งอธิบายอะไรให้ฟังอย่างเงี้ยว่าแบบว่าเราก็โดนเราก็มีปัญหาแบบเราก็โดนปัญหาเนี่ยเหมือนกันนะเขาบอกว่าให้ไปดู เอ เอส ที ดี นู่นที่ประกาศ เอ เอส ที ดี อ่ะไม่ได้เหมือนกับของของแบบของพี่เลยน้องนะ เพราะว่า อ่า ที ดี อื่นๆเนี่ยก็โดนหมดนะครับ หรือว่า อาจจะต้องมาแทนที่ด้วยเกมภาคใหม่อย่างภาค X ภาค Y ต่อต่อไปหรือยังไง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยว่างเปล่าสุดๆ ยังไม่ได้มีวางแผนเลยเลยว่าจะต้องเอาอะไรมาแทนกับอัปเดตที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผมอัปเดตที่มันจะเกิดขึ้นก็อารมณ์แบบว่าอันนี้เขาหมายถึงว่า เอ แอล เอส คือเขาก๊อปมาแล้วก็มาวางทุกเกมเลยที่เขาเป็นเจ้าของนะครับ คือมันเริ่มมาจาก เอ แอล เอส ก่อน เอ แอล เอส เขาก็บอกเนี่ยเขาบอกว่าเอาชิปหายแล้วก็คือแบบยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยในในในอัปเดตใหม่นะ เพราะว่าเออ เหมือนเป็นอัปเดตใหญ่ Anime Last Stand ที่เป็นเกี่ยวกับ Demon Slayer Infinity Castle แล้วโดนเข้าไปเปรี้ยงเงี้ยพี่บอสบอกโหผมเดือดร้อน มันเลยกลายเป็นว่าหลายๆคนก็ออกมาบอกนะครับว่าเป็นพี่บอสไปไม่ได้หรอกพี่บอสไม่มีทางทำหรอกว่าอะไร เพราะว่าพี่บอสเขาถือเกมเยอะ แล้วพี่บอสพี่บอสเขาหากินกับตรงเนี้ยเขาจะทำให้อ่าเกมที่แบบเขาแบบหาสามารถหากินได้อย่างเช่น Anime Last Stand ที่กำลังทำงานอยู่ก็มีคนเล่นแบบ หกเจ็ด พัน อัปเดตทุกครั้งก็มีคนหลักหมื่นหรือก็ทุกเกมเลยที่มันแบบ run อยู่ในมือพี่บอสเขาเนี่ยพี่บอสเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันได้เงินเขาจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเขาจะไปล้มแวนการ์ดให้ตัวเขาเนี่ยต้องมานั่งแก้ใน patch ที่เขาจะต้องได้รับ แล้วเขาก็ต้องมาแก้โมเดลเขาเลยบอกว่าไปดูประกาศของแอนิเมะอย่างเกม All Star Tower Defense นู่น ตัวผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ ซึ่งจริงๆตอนที่มันมีข่าวออกมาเนี่ยเรียกได้ว่ามันตลกมากๆนะ เพราะว่า เอ่อหลายๆคนคิดว่าโหบอสสตูดิโอเอาแน่ อิจฉาแน่ๆ พี่บอสบอกผมไม่ต้องอิจฉาอะไรเลยครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่บรี้เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยก็ถือเกมอยู่เยอะ แล้วถ้ามันอัปเดตมาแล้วต้องไปนั่งรีแก้ไขปัญหาเงี้ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำไปเพื่ออะไรเขาเลยบอกว่าให้ไปดูคนที่น่าสงสัยดีกว่า ก็อย่างที่เขาบอกไปอ่ะหรือเราจะต้องไปทำเกม ทรี ดี อื่นๆอีกเหรอ ต้องไปแทนที่กับเกม ทรี ดี อื่นด้วยแบบ X และ Y อย่างเงี้ยเหรอเออ ต่อไปแบบเร็วๆนี้ X และ Y X และ Y อย่างเงี้ยเหรอเขาบอกเอ้ยมันก็ ไม่ใช่นะครับออกมาบ่นตัดพ้อนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ แกป่วยอยู่ด้วย แกนอนอยู่อ่ะ <laughs> แกก็บอก เอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรเงี้ย แล้วก็เลยต้องกลายเป็นว่า คิดดูดิว่ามันมีกี่เกมอะครับ ที่พี่เขาถืออยู่แล้วเขาก็ต้องไปคุยนั่งคุยกับ dev ของทีมนี้ ไปคุยกับ dev ของทีมนี้ ไปคุยกับ dev ของ Anime Final Strike Anime Fighter Rogue Demon หรือว่า Anime Saga Anime Power แก take มาหมดแล้วอะแต่กลายเป็นว่าพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย แกต้องไล่แก้ทุกส่วนที่ take ออกมาหมดเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าโดนตัดไป กลายเป็นว่าหลัง หลายๆคนคิดว่าแกเป็นผู้ร้าย ปัจจุบันคือแกเป็นผู้ประสบภัยครับ ก็คือโดนหนักเลยหลังจากที่ต้องแก้โมเดลใหม่หมดเลยแปลว่าแล้วทุกคนอย่าลืมนะว่าการทำงานหรือว่าทุกการที่แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเกมเนี่ย มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายครับ ซึ่งพี่บอสต้องเสียค่าใช้จ่ายในการแก้โมเดลใหม่ทั้งหมด เสียเงินจ่ายให้ dev แล้วก็ เสียเสียเวลาในการทำใหม่ แล้วก็อัปโหลดใหม่ หรือว่าจะต้องมานั่งแก้ไข community ทุกเกมอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าผมว่าภาระที่หนักที่สุดอย่าง Anime Vanguard เนี่ยเขาถือครองผู้เล่นเยอะ แปลว่าเขาต้องคุยกับ community ถูกปะแต่ของพี่บอสเนี่ยมีกี่ community ที่เล่นนะแล้วมันมีกี่คนที่ปักหลักในเกมเกมนั้นเลย อย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นคนที่เล่นแต่ Anime Last Stand ก็จะเล่นแต่ Anime Last Stand เลย พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ยมีสิทธิ์ที่กลายเป็นว่าพี่เขาเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีอีกด้วยซ้ำนะเพราะมาเปลี่ยนโมเดลให้มันไม่เหมือนเดิมแล้วอย่างที่บอกไปครับทีม Boss Studio หรือว่าการทำงานของ Boss Studio เนี่ยมันคือการยัดคอนเทนต์เข้าไป แปลว่าการยัดคอนเทนต์หากมันต้องปรับเปลี่ยนทันทีที่บอสเขาสไตล์เดิมก็คือเปลี่ยนแล้วมันจะไม่สวยมันจะไม่อะไรอย่างแน่นอนเนาะมันเลยกลายเป็นว่าปัญหาใหญ่ของเขาเลยแหละเออก็คือน่าจะได้รับผลกระทบสุดๆไปเลยเพราะเกมในเครือเยอะพอเกมในเครือเยอะเนี่ยด้วยการที่ว่าทำนู่นทำนี่ไวเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีในการที่จะแบบว่าแจก reroll หรือทำ blah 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 นู่นนี่นั่นไปนะครับซึ่งก็ผมก็ไม่ได้เป็นแฟนเกมของสองเกมนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้เลยนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับว่าเอ้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างสำหรับทีมงานของ Last Stand หรืออะไรไงเพราะว่ามันยังไม่มีข่าวอะไรมาบอกเลยว่าเขาจะเปลี่ยนโมเดลไปในรูปแบบไหนก็เหมือนแบบแกก็ปวดหัวเหมือนกันที่แกเอามาแบบว่าเชิงพูดแบบว่าโอ้โหแบบเฮียกูป่วยอยู่ด้วยเนี่ยแล้วก็แบบตื่นมาก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาแบบทั้งหมดเลยกับสถานการณ์ที่แบบมันไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเออจริงๆถ้าพูดนอกเหนือจากบอสเนี่ย Crusader ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะซึ่งผมยังไม่รู้ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างเพราะผมยังไม่ได้เล่นนะครับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับเรื่องราวของพี่บอสขำๆฮาๆคือตอนมันออกมาเนี่ยผมขำกากเลยแต่ตอนนี้อัดคลิปมาสักพักแล้วก็เลยไม่ได้ขำอะไรเท่าไหร่ละเพราะว่าตอนมันออกมาใหม่อ่ะผมก็แบบเฮ้ยไปดูข่าวไปดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปดูว่าเฮ้ยแบบเกี่ยวกับบอสสตูดิโอหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอออกมาบอสบอกโหไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูเลยแม่งคือกูเนี่ยซวยสัสๆเลยอ่ะนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปในวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาเหมือนเดิมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย